สนับสนุนรายการโดย ปตท พลังไทยเพื่อไทย ธนาคารกรุงเทพ
งานมหกรรมการเงิน Money Expo โคราชครั้งที่ สิบ ห้าถึงเจ็ด สิงหาคมนี้ที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall นครราชสีมา จัดโดยการเงินธนาคาร
ตลาดหลักทรัพย์มั่นใจต่างชาติไม่กังวลลงประชามติ เจ็ด สิงหาคม
สิ่งที่เกิดขึ้นเรายังให้ความมั่นใจกับผู้ลงทุนต่างประเทศว่า ผลประกอบการของตลาดหุ้นไทยหรือของบริษัทจดทะเบียนนั้นเนี่ยน่าจะยังคงแข็งแรงดีต่อไป
กรุงไทยผนึกตลาดหลักทรัพย์และสวทช หนุนกองทรัสต์ลงทุน เอส เอ็ม อี สองพันสามร้อย ล้านบาท
ทางเราเองก็มีการคุยแล้วก็ร่วมมือกับพันธมิตรอีกสองหน่วยงานก็คือทางด้านของตลาดหลักทรัพย์นะครับแล้วก็สวทช ในการที่จะช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี
เค ที ซี มั่นใจคุม เอ็น พี แอล ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ตั้งเป้าขยายฐานบัตรเครดิต สี่แสนราย ซี พี เอ็น ทุ่มสร้างแลนด์มาร์คใหม่ในโคราช มั่นใจรายได้โต สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ซึ่งโครงการครั้งนี้ก็จะเป็นโครงการเซ็นทรัลพลาซ่านครราชสีมา ซึ่งเราเป็น Mixed Use นะคะ Project ที่ใหญ่ที่สุดของภาคอีสานนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Moneybiz ค่ะ ประจำค่ำคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมทาง Money Channel นะค่ำคืนนี้ค่ะ
ค่ะ
มาตรวจสอบภาวะเศรษฐกิจกันนะคะ อยู่กับคุณณทิพย์ระดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้เนี่ยนะคะ ถือว่าหลายๆคนเนี่ยตั้งคำถามว่า เอ๊ะ ตอนนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยอั้นอยู่แค่นี้แล้วหรือเปล่า
ค่ะ
จะไปต่อได้หรือไม่นะคะ ก็ถือว่ามีปัจจัยที่รอรับอยู่ในสัปดาห์นี้ไม่ว่าจะเป็นการประชุมสำคัญสำคัญของธนาคารใหญ่ๆ อย่างสหรัฐอเมริกาหรือแม้กระทั่งในส่วนของ บี โอ เจ ด้วย แต่สิ่งอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญแล้วก็เป็นปัจจัยที่นักลงทุนต่างชาติเขาจับตามองนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือบรรยากาศทางด้านการเมืองของไทย
อืม
ว่าจะสามารถเลือกตั้งใหม่ได้แล้วหรือยังนะคะ ซึ่งตรงนี้จะมีจุดเปลี่ยนในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้แหละค่ะ ก็คือเรื่องราวของการลงประชามตินะคะ ซึ่งเรื่องดังกล่าวนี้ก็มีการสอบถามหลังจากที่คุณเกษรามัญชุศรีผู้ ผู้จัดการนะคะกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้เดินทางไปรถโชว์นะคะกับบริษัทจดทะเบียนกับบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆไปยังสหรัฐอเมริกาแล้วก็สอบถามมาว่าเอ๊ะความมั่นใจเนี่ยยังมีอยู่หรือเปล่านะคะเกี่ยวกับการลงประชามติในครั้งนี้ทางด้านของนักลงทุนต่างชาติบอกว่าไม่กังวลแต่อย่างใดค่ะเชื่อว่าถ้าหากว่ามีการลงประชามติแล้วนะคะก็น่าจะเดินหน้าสู่การเลือกตั้งได้ในที่สุดค่ะซึ่งประเด็นดังกล่าวนี้นะคะทางด้านของคุณเกษราก็เลยนำมาบอกเล่าเราต่อนะคะทางด้านของคุณเกษราระบุเขาบอกว่าการรถโชว์นี่นะคะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาไปพร้อมกับบริษัทจดทะเบียน
อืม ค่ะ อืม
สิบเอ็ด แห่งด้วยกันได้รับความสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะจากนักลงทุนต่างชาติทั้งผู้ที่เคยลงทุนในไทยหรือว่ายังไม่เคยลงทุนนะคะต่างให้ความสนใจและก็มีการสอบถามถึงสถานการณ์ทางการเมืองที่จะมีการลงประชามติในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ด้วยซึ่งส่วนใหญ่แล้วไม่ได้กังวลค่ะเชื่อว่าหลังการลงประชามตินะคะจะมีการเลือกตั้งได้ในระยะเวลาหนึ่งปีข้างหน้าตามที่รัฐบาลตั้งเป้าเอาไว้นะคะซึ่งณปัจจุบัน ระบุบอกว่าอยากจะให้น้ำหนักการเมืองหลังการเลือกตั้งมากกว่า นอกจากนี้แล้วนะคะก็มีการสอบถามถึงภาพรวมเศรษฐกิจไทยว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้สนใจอยากจะเข้ามาลงทุนและภาวะเศรษฐกิจลาฟื้นตัวหรือยังนะคะก็มีการชี้แจงค่ะถึงแม้ว่าอัตราการขยายตัวนั้นจะไม่สูงมากแต่ถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆประเทศไทยเนี่ยยังถือว่าขยายตัวได้อย่างต่อเนื่องนะคะถ้าหากเทียบกับประเทศอื่นๆเนี่ยจะเห็นว่าเขามีอัตราการเติบโตในลักษณะของการชะลอตัวลงเห็นได้จากไตรมาสสองของปีนี้เป็นตัวการันตีค่ะว่าเศรษฐกิจไทยนั้นสามารถเติบโตได้และบริษัทจดทะเบียนบางอุตสาหกรรมนั้นปรับตัวดีขึ้นนะคะส่งผลทำให้ช่วงที่ผ่านมาเม็ดเงินลงทุนต่างชาตินั้นไหลเข้าสุทธิสูงถึง ห้าหมื่น ล้านบาทตอกย้ำว่าต่างชาติยังคงมั่นใจต่อเศรษฐกิจไทยค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นเรายังให้ความมั่นใจกับผู้ลงทุนต่างประเทศว่า ผลประกอบการของตลาดหุ้นไทยหรือของบริษัทจดทะเบียนนั้นเนี่ยน่าจะยังคงแข็งแรงดีต่อไป เพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำเฉพาะ ในประเทศไทยเท่านั้นรายได้ทั้งหมดของเรา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มาจากต่างประเทศอยู่แล้ว จริงๆแล้วต้องบอกว่าเรื่องของการลงประชามติที่จะเห็นใน ใกล้ๆข้างหน้าเนี่ยกลับไม่ค่อยถูกสอบถามเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเข้าใจว่า กลุ่มเหล่านี้เนี่ยรับทราบว่า ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวไปแล้วว่าการลงประชามตินั้นเนี่ย หลังจากลงประชามติอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยังมีการที่เรียกว่า เลือกตั้งใช่ไหมคะในอีกประมาณหนึ่งปีข้างหน้า เพียงเขาหน้าเขาถามไปถึงการเลือกตั้งในอีกหนึ่งปีข้างหน้ามากกว่าว่า เราเราเห็นอะไรอย่างไรอะค่ะ
ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณที่ดีค่ะที่ตอนนี้ต่างชาติเนี่ยเขาเริ่มมีความมั่นใจกับเศรษฐกิจไทยมากขึ้นนะเพราะว่าถ้าต่างชาติมั่นใจก็จะกลับเข้ามาลงทุนเหมือนเดิมซึ่งก็ถือว่าเศรษฐกิจของบ้านเรานั้นจะมีการเติบโตได้ค่ะ
ค่ะ อา ค่ะ อา ค่ะ
มาตรวจสอบกันต่อนะคะกับหนี้สาธารณะของรัฐบาลค่ะว่าในขณะนี้เป็นยังไงบ้างนะคะซึ่งทางของสบนค่ะมีการออกมาเปิดเผยบอกว่าตอนนี้หนี้สาธารณะบ้านเราลดลงแล้วค่ะซึ่งทางด้านของคุณธีรัตน์นะคะอัตนวานิชรองผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะหรือว่าสบนค่ะเปิดเผยนะคะว่าหนี้สาธารณะคงค้างณสิ้นเดือนพฤษภาคมมีจำนวน
อืม อา
ห้าจุดเก้าเจ็ด ล้านล้านบาทค่ะหรือว่าคิดเป็นประมาณ สี่สิบสามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แบ่งเป็นหนี้ของรัฐบาลจำนวน สี่จุดสี่หนึ่ง ล้านล้านบาท หนี้ของรัฐวิสาหกิจที่ไม่เป็นสถาบันการเงิน หนึ่งจุดศูนย์สอง ล้านล้านบาท และหนี้ของรัฐวิสาหกิจที่เป็นสถาบันการเงิน โดยมีรัฐบาลค้ำประกันนะคะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท หนี้หน่วยงานของภาครัฐจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาทโดยรวมแล้วนะคะหนี้สาธารณะคงค้างเนี่ยลดลงไปสุทธิประมาณ เจ็ดหมื่นสองพันสองร้อยสิบแปดจุดสี่เก้า ล้านบาทค่ะ ทางด้านของรองผู้อำนวยการสบนยังมีการพูดถึงความคืบหน้าการจำหน่ายพันธบัตรออมทรัพย์ของกระทรวงการคลังในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครั้งที่สอง วงเงิน สองหมื่น ล้านบาทนะคะ เปิดจำหน่ายตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ รุ่นอายุ ห้า ปีและ สิบ ปี ล่าสุดพบว่ามียอดการจำหน่ายรวมของ สี่ สถาบันการเงิน อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทค่ะ เท่ากับว่าตอนนี้มีวงเงินคงเหลืออีกประมาณ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท ซึ่งหากใครสนใจนะคะก็สามารถไปซื้อได้ค่ะ ที่ตัวแทนจำหน่ายของ สี่ สถาบันการเงิน ไม่ว่าจะเป็นทั้งธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกสิกรไทย และธนาคารไทยพาณิชย์ ได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม หรือว่าจนกว่าวงเงินจะหมดค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นพื้นที่นะคะหรือว่าประเภทของการลงทุนที่ยังคงได้รับความสนใจนะคะในการที่จะรักษาเงินต้นไว้แล้วก็ได้รับอัตราผลตอบแทนที่ค่อนข้างจะมั่นคงนั่นเองค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะสำหรับใครที่ติดตามเรื่องราวของการเข้าถึงสินเชื่อหรือว่าเงินทุนของผู้ประกอบการ
อืม ค่ะ อืม
เอส เอ็ม อี นะคะมีความช่วยเหลือออกมาอย่างต่อเนื่องล่าสุดเนี่ยทางด้านของธนาคารกรุงไทยนั้นก็ร่วมไม้ร่วมมือกับทางด้านของสวทชและตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยตั้งเป็นกองทุนนะคะคล้ายๆกับ
อืม
Venture Capital เนี่ยแหละค่ะขึ้นมานะคะเพื่อที่จะเข้ามาร่วมลงทุนกับบรรดาภาคผู้ประกอบการที่อยากจะมีเงินลงทุนไปตั้งต้นธุรกิจโดยกองทุนดังกล่าวนี้นะคะเขาใช้ชื่อว่ากอง Trust เพื่อกิจการเงินร่วมลงทุนสำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ก้าวไกลไปด้วยกันค่ะวงเงินรวมอยู่ที่ สองพันสามร้อย ล้านบาทนะคะโดยในเรื่องนี้เนี่ยทางด้านของคุณทรงพลชีวปัญญาโรจน์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานบริหารจัดการทางการเงินเพื่อธุรกิจธนาคารกรุงไทยระบุบอกว่าในส่วนของธนาคารกรุงไทยนั้นได้ร่วมไม้ร่วมมือกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สวทช หรือว่าสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะคะโดยทางด้านของธนาคารกรุงไทยเนี่ยใส่เงินเข้าไปในกองทุนนี้จำนวนทั้งสิ้น สองพัน ล้านบาทผู้ประกอบการจะได้รับอะไรบ้างจะได้รับเงินสนับสนุนได้รับคำปรึกษาทางการเงินมีเรื่องราวของการบริหารกิจการที่มีแผนจะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์นะคะก็คือจะไปไกด์แนวทางให้ละว่าแนวทางนั้นควรจะเป็นอย่างไรนะคะซึ่งในกลุ่มผู้ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็คือกลุ่มสตาร์ทอัพที่มีศักยภาพสูงมีโอกาสในการเติบโตใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเป็นรากฐานในการผลิตและกลุ่มที่เป็นประโยชน์ต่อการขยายตัวของเศรษฐกิจของประเทศนั่นเองค่ะ
พันล้านบาทนะครับทางเราเองก็มีการคุยแล้วก็ร่วมมือกับพันธมิตรอีกสองหน่วยงานก็คือทางด้านของตลาดหลักทรัพย์นะครับแล้วก็สวทช ในการที่จะช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ทางด้านของ มีด้วยกันสามส่วนนะครับส่วนแรกก็คือ เอส เอ็ม อี ที่ มีความสามารถแล้วก็ต้องการที่จะเจริญเติบโตต่อไปนะครับแต่ว่าขาดทางด้านของเงินทุนซึ่งปกติเนี่ยยอดขายก็ประมาณสี่ร้อยล้านบาทไม่เกินสี่ร้อยล้านบาทต่อปีนะครับแล้วก็มีศักยภาพในการเจริญเติบโตต่อในอนาคตส่วนที่สองนะครับก็คือส่วนที่ทาง เราทราบกันอยู่ว่าปัจจุบันเองเนี่ยการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็การขยายต่อในอนาคตเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ท้าทายนะครับในส่วนของการนำเอาเทคโนโลยีเหล่านั้นไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาเรื่องของการเกษตรเรื่องของการแพทย์นะครับแล้วก็เรื่องของทางด้านของ การอาหารนะครับ เป็นต้นเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่สองนะครับซึ่งเป็นลักษณะของการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการทำให้เกิดการพัฒนาต่างๆนะครับแล้วก็กลุ่มที่สามกลุ่มที่เป็นสตาร์ทอัพในในกลุ่มที่มีการดำเนินธุรกิจหรือกิจการมาแล้วประมาณ สองถึงสาม ปีเป็นอย่างน้อย
ขยายความเพิ่มเติมนะคะจากทางด้านของคุณเกษรามัญชุศรีค่ะกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็ระบุนะคะบอกว่าตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยก็ใส่เงินเข้าไปในกองทุนนี้ด้วยนะคะจำนวนทั้งสิ้นสองร้อยล้านบาทค่ะโดยที่จะเป็นไปเพื่อที่จะมีเป้าหมายในการพัฒนาตลาดทุนเพื่อที่จะพัฒนาให้บริษัทจดทะเบียนไทยนั้นมีความเข้มแข็งนะคะให้กลุ่ม เอส เอ็ม อี ที่มีศักยภาพเนี่ยสามารถเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ได้ในอนาคตโดยคุณสมบัติของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่จะเข้าสู่โครงการนี้ได้ต้องเป็นกิจการที่มีศักยภาพใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการผลิตหรือว่าบริการค่ะมีผลประกอบการย้อนหลังอย่างน้อยเนี่ยนะคะ สองถึงสาม ปีนะคะที่มีการดำเนินงานมานอกจากนี้ยังพิจารณาถึงทีมบริหารกลยุทธ์การตลาดการต่อยอดในเชิงพาณิชย์และการสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจในระยะยาวด้วยค่ะ
ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่จะเข้ามาช่วยธุรกิจ เอสเอ็ม
อืม
อี ให้เติบโตได้รวมถึงไม่เป็นหนี้ด้วยนะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าหาก เอส เอ็ม อี มีหนี้เนี่ยการที่เขาจะทำให้ธุรกิจพลิกกลับมาได้เนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาอีกนาน
อืม
ซึ่งถ้ามาดูระดับหนี้ของบ้านเราในขณะนี้อีกหนึ่งตัวเลยนะที่จะสะท้อนได้ดีว่าในขณะนี้เนี่ยระดับหนี้บ้านเราอยู่ที่เท่าไหร่ก็คือเรื่องของการใช้บัตรเครดิต ซึ่งตอนนี้นะทาง
ค่ะ
เค ที ซี ออกมาเปิดเผยค่ะว่าล่าสุดเนี่ยยอด เอ็น พี แอล หรือว่ายอดการผิดนัดชำระหนี้ของประชาชนที่ใช้บัตรเครดิตไปมีจำนวนลดลงนะคะโดยเฉพาะของ เค ที ซี เนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าทางทางท้องตลาดค่ะ ทางด้านของคุณณชนันท์เก่งลือชานะรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารช่องทางการจัดจำหน่ายบริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชน หรือว่า เค ที ซี ค่ะ บอกว่าตอนนี้นะคะบริษัทมี เอ็น พี แอล อยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดที่อยู่ที่ประมาณ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เนื่องจากมีการระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อรวมไปถึงการอนุมัติบัตรให้กับลูกค้าที่เข้มงวดมากขึ้น ซึ่งปัจจุบันนะมาดูตัวเลขกันค่ะ การขอสินเชื่ออยู่ที่ประมาณ ห้าสิ สิบเปอร์เซ็นต์ ของครึ่งปีแรก ซึ่งถือว่าเป็นไปตามเป้าที่ตั้งไว้นะคะ อนุมัติบัตรเครดิตไปแล้ว หนึ่งจุดแปด แสนใบค่ะ ถือว่าเพิ่มขึ้นมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สินเชื่อส่วนบุคคลอนุมัติไปแล้ว แปดหมื่นห้าพัน ราย ขยายตัวได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับกลยุทธ์ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ จะเน้นลูกค้าที่มีอยู่ในพื้นที่เศรษฐกิจที่มีการเติบโต แล้วก็มีอัตราเงินเดือนที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ
คือจริงๆมันมีทุกกลุ่มนะคะในทุกกลุ่มมีทั้งคนคืออย่างที่ออนบอกคนอาชีพแบบนี้เราอาจจะเห็นหน้าตาอย่างนี้แต่เราไม่เราไม่รู้ข้อมูลส่วนตัวเราไม่รู้เขาติดภาระหนี้เท่าไหร่เราไม่รู้เรื่องของ เอ็น ซี บี เขานะคะเพราะฉะนั้นหน้าที่ขายเราคือเราก็กวาดมานะคะเราดูเขาจะบอกคร่าวๆว่าต้องใช้ statement ดู statement ยังไงนะคะเราเอาข้อมูลพวกนี้เข้ามาแต่คนที่จะพิจารณาเนี่ยคือหลังบ้านซึ่งเขามีเกณฑ์ที่ได้มาตรฐานเกณฑ์ของ เค ที ซี เราต้องบอกว่าไม่ได้ย่อหย่อนนะคะไม่ได้ย่อหย่อนแต่ก็ไม่ได้ตึงซะจนแบบโอ้โหเข้ามาเราไม่ผ่าน
ถ้ามาดูฐานของลูกค้าสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ตอนนี้ เค ที ซี มีอยู่ประมาณ เจ็ดจุดแปด แสนบัญชีค่ะ และสมาชิกบัตรเครดิตอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ล้านใบ ยอดการใช้จ่ายผ่านบัตรเฉลี่ยต่อเดือนก็อยู่ที่ประมาณ แปดพันหกร้อย บาทต่อคนต่อเดือน เชื่อว่าหลังจากนี้ก็น่าจะมีการขยายวงกว้างหรือว่าการใช้บัตรเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ
มาติดตามกันต่อนะคะในภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์กันบ้างถือได้ว่าไฮไลท์อย่างหนึ่งนะคะในการที่จะเป็นหัวใจของการทำธุรกิจดังกล่าวก็คือว่าต้องหาพื้นที่ที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญได้นะคะและหนึ่งในนั้นทางด้านของ
ค่ะ
ซี พี เอ็น หรือว่าเซ็นทรัลพัฒนาค่ะตอนนี้เขาจะไปต่อยอดซึ่งการต่อยอดในครั้งนี้เนี่ยจะไปยังพื้นที่ภาคอีสานนะคะเพื่อที่จะให้ครอบคลุมจังหวัดสำคัญสำคัญสี่แห่งด้วยกันล่าสุดเนี่ยเตรียมไปที่จะพัฒนาแลนด์มาร์คของโคราชนั่นเองค่ะโดยพื้นที่นี้นะคะทางด้านของเซ็นทรัลพัฒนานั้นเขาก็เตรียมการเอาไว้ที่จะมีการพัฒนานะคะเป็นลักษณะของศูนย์การค้าโรงแรมนะคะ convention hall คอนโดมิเนียมตลาดไลฟ์สไตล์ outdoor นะคะหรือแม้กระทั่งสวนสาธารณะพื้นที่ market ต่างๆจะทำให้เป็นแลนด์มาร์คในพื้นที่ตรงนั้นเลยนะคะคุณวรยาจิราธิวัฒน์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาหรือว่า ซี พี เอ็น นะคะจำกัดมหาชนเนี่ยได้ตั้งเป้านะคะเชื่อมพื้นที่ในภาคอีสานไม่ว่าจะเป็นอุบลราชธานีอุดรธานีขอนแก่นและนครราชสีมาค่ะมีมูลค่าการลงทุนรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทบนพื้นที่ หกสิบห้า ไร่สร้างนครนะคะเรียกว่าเป็นมหานครแห่งอีสานเลยเป็นโครงการ Mixed Use ค่ะพื้นที่นี้นะคะจะสร้างอย่างไรรวมไปถึงนะคะมีโอกาสในการคาดการณ์ด้วยว่าการเติบโตครึ่งปีหลังเนี่ยมีโอกาสของการเติบโตมากที่สุดรายได้จะเติบโตได้สูงถึง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีด้วยจากการที่จะต่อยอดธุรกิจต่างๆนะคะไปฟังเสียงกันเลยค่ะ
ซึ่งโครงการครั้งนี้ก็จะเป็นโครงการ Central Plaza นครราชสีมา ซึ่งเราเป็น Mixed Use นะคะ Project ที่ใหญ่ที่สุดของภาคอีสานนะคะ จะเป็นการลงทุนที่จะสร้างความเจริญนะคะให้กับภาคอีสานแล้วก็เมืองโคราชเองนะคะ โดยครั้งนี้จะเป็นมหานครแห่งอีสาน เป็นการลงทุนนะคะต่อเนื่องกันนะคะมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะคะ โดยโครงการของศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่านครราชสีมาจะเปิดได้ไตรมาสที่สามของปีหน้าค่ะ ทางเราได้ทำการวิจัยแล้วก็ศึกษาแล้วก็ปรับปรุงนะคะศูนย์การค้าเราอย่างต่อเนื่อง แล้วก็รวมกับการขยายศูนย์การค้าเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วเนี่ยเรายังมีความมั่นใจที่จะเติบโตได้ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ
ซึ่งถ้ามาดูพื้นที่เศรษฐกิจของโคราชจะเห็นว่ามีการเติบโตมากยิ่งขึ้นนะงาน Money Expo ของเราก็จะไปที่โคราชด้วย
ค่ะ อา ใช่ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้เศรษฐกิจในภูมิภาคมีการเติบโตมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะเอาละค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆจากเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ
ค่ะ
ที่จะชวนลูกค้าที่มีบัตรไทยสมายเนี่ย
อืม
ไปดูคอนเสิร์ตนะคะ Because Love เพราะนี่คือรักค่ะ บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะคะโดยเมืองไทยสมายคลับศูนย์รวมกิจกรรมแห่งความสุขและรอยยิ้มเตรียมที่จะจัดกิจกรรมตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของสมาชิกนะคะจัดเมืองไทยสมายคอนเสิร์ต Because Love เพราะนี่คือรักกับตู่นันทิดาแก้วบัวสายและคุณบีพีรพัฒน์ค่ะจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาที่หอประชุมเมืองไทยประกันชีวิตถนนรัชดาภิเษกค่ะสมาชิกเมืองไทยสมายคลับนะคะก็สำรองที่นั่งได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้หรือจนกว่าจะเต็มที่นั่งค่ะจำกัดจำนวนเพียง สี่ร้อยห้าสิบ ที่นั่งเท่านั้นนะคะใครบอกว่าสนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หนึ่งเจ็ดหกหก กด สี่ ค่ะในวันและเวลาทำการค่ะ
อ่าเราละค่ะ ก็อัปเดตเรื่องราวของทางด้านเศรษฐกิจไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาประเมินหุ้นไทยกันค่ะว่าโอกาสไปต่อหรือว่าช่วงนี้จะปรับพักฐานอย่างไรกันบ้างค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร